สวัสดีครับ ผมเซลล์ประยูนครับ วันนี้ผมมี รถมาแนะนำครับในกลุ่มของรถสปอร์ตนะฮะสายสปอร์ตนะวันนี้ห้ามพลาดแน่นอนครับกับท่านที่กำลังมองหาหรือชอบในส่วนของรถสปอร์ตวันนี้นะครับจะมาในส่วนของ Yamaha นะเริ่มต้นด้วย อาร์ สิบห้า นะที่มีความ หล่อเหลานะมาตลอดกาลจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับในส่วนของ อาร์ สิบห้า นะไม่ว่าจะเป็นโฉมของปีไหนหรือว่าปีล่าสุดก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากเลยครับด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของ รถถอดแบบมาจากสนามแข่งไม่ว่าจะเป็นระบบ slipper clutch นะครับระบบโช้ค upside down นะฮะที่ให้ความยืดหยุ่นแล้วก็ให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในการขับขี่หรือแม้กระทั่งในระบบของ shift light นะฮะก็อยู่ในตัว อาร์ สิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับที่เหมาะมากเลยครับสำหรับท่านที่ชอบเดินทางออกทริปท่องเที่ยวนะครับก็ยกให้ อาร์ สิบห้า ที่เป็น Full Fairing เต็มนะครับดูสังเกตดีไซน์รอบคันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านโครงตัวถังหรือแม้กระทั่งไฟท้ายที่ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถหรือในส่วนของล้อแม็กนะฮะตรงนี้โอ้โหรับรองว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับ อาร์ สิบห้า นะครับผมตรงนี้ก็ยังได้รับความนิยมตลอดกาลเลยครับ ต่อมารุ่นใหญ่นิดนึงครับก็คือตัว อาร์ สาม ครับเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะสี่สิบสอง แรงม้าที่ให้กำลังการขับขี่หรืออัตราความเร็วที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับมีด้วยกันอยู่สองสูบเลยนะก็เป็นรูปโฉม Full Fairing เต็มคันอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับท่านที่มองหารถสปอร์ตนะฮะก็ถ้าเกิดว่าท่านใช้ อาร์ สิบห้า อยู่แล้วขยับ ซี ซี ขึ้นมาเป็น อาร์ สาม เนี่ยเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี รับรองว่าตอบโจทย์แล้วก็บิดได้มันมากยิ่งขึ้นกับส่วน Yamaha อาร์ สาม ครับผมนะฮะ แล้วก็ สำหรับท่านที่ชอบในสไตล์ของ Naked นะครับก็คือเป็น Sport Naked ก็ปัจจุบันนะสีล่าสุดก็คือเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้นะฮะจะดูสวยมากนะฮะตรงนี้ก็คือ เอ็ม ที สิบห้า นะครับเจ้าไฟหน้า mono focus ที่ให้ความสว่างไกลปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเป็นคำบ้านๆเขาจะบอกว่าเปิดตั้งแต่ปากซอยยันถึงท้ายซอยเลยในเรื่องของจุดเด่นของไฟหน้า mono focus นะครับก็คือแสงไฟพุ่งตรงนะตัวนี้ก็คือการขับขี่ก็จะง่ายขึ้นก็คือหลังจะไม่ไม่ไม่ก้มนะฮะหลังจะตรงนะครับการขับขี่ก็จะง่ายควบคุมง่ายนะครับการเลี้ยวก็จะสะดวกสบายมากกว่า อาร์ สิบห้า แล้วก็ อาร์ สาม สำหรับท่านที่มองหารถสปอร์ตสไตล์ Naked นะครับก็ขับขี่ง่ายคล่องตัวก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า ครับผมมีสีสีให้เลือกด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับเป็นสปอร์ตของ Yamaha เหมือนกันครับ ก็คือ เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ เป็นรถสปอร์ตสไตล์ Heritage นะครับ ก็คือการดีไซน์ตัวรถให้ออกมาแบบทรงกลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าตัวเรือนไมล์แล้วก็ตัวไฟท้ายนะฮะให้ match เข้ากันก็คือเป็นสปอร์ต Heritage นะครับ บวกกับถังน้ำมันที่ออกแบบมาด้วยให้เป็นรูปหยดน้ำนะครับรองรับการขับขี่รองรับเข่าของผู้ขับขี่ได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะและรุ่นนี้นะครับไม่ผิดหวังนะจะถึงเป็นตัว Sport Heritage แต่ว่ายังใส่เทคโนโลยีเข้ามาก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะฮะมีระบบ slipper clutch ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ให้การขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับก็ เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีให้เลือก สี่ สีด้วยกันครับนะฮะสำหรับ เอ็กซ์ เอส อาร์ นะครับผมตรงนี้ แล้วก็สปอร์ตนะฮะในเรื่องของตัว รถ Exciter อันนี้เป็นเครื่องยนต์ร้อย นะครับห้าสิบ ซีซี นะครับผมก็คือตัว Exciter นะครับที่มีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะกันนี้ขับขี่จะไม่ว่าตัวนี้ข้อได้เปรียบก็คือจะทางใกล้ทางไกลก็จะสะดวกนะครับก็คือการขับขี่การขึ้นลงนี่จะง่ายสำหรับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับมีในสีปัจจุบันของปี สองพันยี่สิบ นี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยครับสำหรับท่านที่ชอบนะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนี้นะครับขับขี่ได้ง่ายขึ้นลงง่ายก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ ตัวกึ่งสปอร์ตนะครับก็คือ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เป็นไงครับ นะสำหรับท่านที่สายสปอร์ตขนาดแท้นะครับถ้าพลาดแล้วโอ้โหนะฮะรับรองว่าผิดหวังแน่นอนนะฮะแต่ Yamaha จัดเต็มครับมีให้เลือกได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็น Full Fairing เป็นทรง Naked หรือเป็น Sport Heritage หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่กำลังมองหารถสปอร์ตของ Yamaha นะก็คือ Yamaha ใจดีนะครับผมนะช่วยผ่อนนะมีแคมเปญพิเศษก็คือลุ้นเงินรางวัลสูงสุดมูลค่า สี่พัน บาทเลยทีเดียวนะครับและก็ให้ไม่น้อยเลยนะครับให้เยอะมากสำหรับการลุ้นรางวัลไม่ว่าจะเป็น สี่หมื่น บาทสูงสุดนะครับแล้วก็ให้ถึง ห้าพัน รางวัลเลยโอ้โห นะครับเพราะนั้นโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของรางวัลรางวัลใดรางวัลหนึ่งนี้รับรองว่า ใกล้มือแน่นอนนะครับผมนะและที่สำคัญ Yamaha ครับห่วงใยผู้ใช้รถเพิ่มความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นให้ทุกรุ่นทุกคันนะครับก็คือรับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับผมตรงนี้นะรถสปอร์ตทุกรุ่นที่ท่านเลือกเป็นเจ้าของนะครับได้สิทธิ์รับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรโอ้โหนะขี่กันยาวๆขี่กันแบบอุ่นใจนะฮะปลอดภัยทั้งการบำรุงรักษาการเดินทางก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ในกลุ่มรถสปอร์ตของ อาร์ สิบห้า แล้วก็ของรถสปอร์ตของ Yamaha ครับผมนะตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์และก็แชร์นะครับผมถ้าสนใจโปรโมชั่นก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะฮะแอดมินคอยบริการอยู่ตลอดนะครับผมนะรับรองว่าถ้ามีรุ่นใหม่ๆนะฮะเซลล์ประยูนจะนำมาฝากทุกท่านแน่นอนครับสำหรับรถสปอร์ตของ Yamaha ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับติดตามคลิปนี้ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ